ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ แอนอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ตอนนี้มาที่พระมหาธาตุนภเมทนีดลนะคะ นี่ซื้อตั๋วแล้ว กับด้านหลัง ตั๋วอันนี้คนไทย 50 บาท คนต่างชาติ 100 นะคะ ตาหยีๆไม่ใช่ร้อน พระอาทิตย์ส่องเหม่งพอดีเลย นี่ได้ตั๋วแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่าเป็นยังไง มีที่ถ่ายรูปอะไรบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปกันเลย
Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Anywhere you wanna go. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Anywhere you wanna go. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go.
มาขึ้นบันไดเลื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็นฝั่งของอะไรนะแม่ ตรงนู้นเป็นฝั่งของพระราชินี ตรงนี้เป็นของในหลวงค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะคะ ขึ้นไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังเดินลง นี่อยู่ด้านหลัง